ร้านข้าวแกงใต้ในจังหวัดเชียงใหม่ที่คุณลุงคุณป้าพามาลองแล้วปรินชอบมาก เมนูเยอะมีผักกับน้ำพริกให้ตักเองบรรยากาศร่มรื่น ที่ร้านตำรับใต้อยู่สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอาหารปักษ์ใต้จากชุมพรรสชาติจัดจ้านร้อนแรงแต่ก็ไม่เผ็ดเกินไปค่ะ และยังมีอีกหลากหลายเมนูทั้งต้มผัดทอดที่สั่งมาตัดรสกันได้ จะมีผักสดกับน้ำพริกให้ตักฟรี คุณป้าแนะนำให้ลองมะเดื่อฉิงจะออกฝาดๆกรอบๆกินกับแกงกับน้ำพริกดีเลยค่ะ ถ้าสั่งแบบราดข้าวร้านนี้จะตักแยกใส่ถ้วยมาให้นะคะปริ้นไปกันหลายคนสั่งเป็นกับข้าวประมาณนี้ค่ะ โดยรวมรสชาติดีสะอาด ปลาทอดขมิ้นอันนี้กรอบมาก ส่วนจานนี้กุ้งตัวใหญ่เต็มคำ รสชาติเข้มข้นกินกับข้าวสวยร้อนๆดีมากเลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาสูตรปักษ์ใต้แท้ที่ปริ้นขอชิมของคุณแม่ เข้มข้นถึงเครื่องหอมส่วนตัวชอบค่ะ และที่พลาดไม่ได้คือขนมของที่ร้านทำเองทั้งหมดลอดช่องกะทิหอมน้ำตาลเคี่ยวปริ้นสั่งทุกรอบที่มาเลยค่ะข้าวต้มมัดของที่นี่ใส่งาขี้ม่อนมาด้วย ผัดมาเหนียวหอมอร่อยมากเฮ้ออยากกินอีกค่ะ ใครไปเชียงใหม่แล้วอยากอาหารใต้แนะนำเลยนะ ร้านนี้เป็นร้านโปรดของใครมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ